Risk Management การบริหารความเสี่ยง ในชีวิตคนเรามีโอกาสที่จะต้องเผชิญกับสิ่งไม่คาดฝันได้เสมอ เช่นเดียวกับการทำธุรกิจก็มีโอกาสที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยง ภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ เวลาที่เราได้ยินคำว่าการบริหารความเสี่ยง คนส่วนมากจะนึกถึงการจัดการป้องกันความเสี่ยงในการทำธุรกิจ แต่ความจริง การบริหารความเสี่ยงไม่ได้จำเป็นแค่ในธุรกิจ ความเสี่ยงต่างๆอาจเกิดกับชีวิตเรา ตัวเรา ครอบครัวของเรา หรือคนที่เรารัก ที่จะต้องประสบกับความเดือดร้อน ความเสี่ยงเหล่านี้ก็จำเป็นที่รับการบริหารจัดการที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน ความเสี่ยงหมายถึงภาวะคุกคาม ปัญหา อุปสรรค หรือการสูญเสียโอกาส ซึ่งจะทำให้บุคคลธุรกิจหรือองค์กรไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ หรือก่อให้เกิดผลเสียหายเดือดร้อน ไม่สามารถดำเนินชีวิตหรือทำกิจกรรมที่ทำอยู่ได้อย่างเป็นปกติ และการบริหารความเสี่ยงก็หมายถึงการกำหนดแนวทางในการบ่งชี้วิเคราะห์ประเมินจัดการและติดตามความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลองค์กรหรือธุรกิจ รวมถึงการกำหนดวิธีการในการบริหารและควบคุมความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ การคำนึงถึงความไม่แน่นอนในชีวิตหรือในการทำธุรกิจ จากการพิจารณาอย่างเป็นเหตุเป็นผลตามสภาพความจริง การวางแผนป้องกันความเสี่ยงเหล่านั้นตามสมควร ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น และถ้าเกิดขึ้นก็สามารถเตรียมการบรรเทาความเสียหาย เป็นสิ่งที่คนที่ไม่ประมาทในชีวิตพึงกระทำ โดยพื้นฐานแล้ว คนเราควรป้องกันความเสี่ยงใดในชีวิตบ้าง หากเอาความต้องการหรือความชอบเป็นตัวตั้ง แน่นอนว่าความเสี่ยงที่คนเราคิดถึงเป็นลำดับแรกๆ ย่อมจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าใครให้ความสำคัญกับเรื่องใดมาก ก็ไม่อยากให้สิ่งที่ตัวเองเห็นว่าสำคัญต้องเดือดร้อนเสียหาย เช่น คนรักรถก็ไม่อยากให้รถเกิดอุบัติเหตุรถชนรถหายรถเป็นรอย ความเสี่ยงที่คนทำงานไม่อยากเจอก็คือตกงาน ธุรกิจเสียหาย ความเสี่ยงที่นักกีฬาไม่อยากให้เกิดคือความบาดเจ็บของร่างกาย ดังนี้เป็นต้น แต่หากพิจารณาระดับพื้นฐาน สิ่งที่คนเราควรให้ความสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยง ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่สร้างความเดือดร้อนเป็นภาระแก่คนอื่นหากเกิดปัญหาขึ้น ควรจะประกอบด้วยสองส่วนคือ การบริหารความเสี่ยงในการดำรงชีวิต และการบริหารความเสี่ยงในเชิงสถานภาพ การบริหารความเสี่ยงในการดำรงชีวิต หมายถึง คนเราทุกคนนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ ควรบางวางแผนบริหารจัดการชีวิตไม่ให้มีภัยหรืออุปสรรค มาขัดขวางความสามารถในการพึ่งพาตัวเอง ประกอบด้วย การมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ช่วยเหลือตัวเองได้ มีความรู้ความสามารถในการหารายได้เลี้ยงตัวเอง มีทรัพยากรในการดำรงชีวิตที่เพียงพอ เหล่านี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรใส่ใจ แต่เชื่อไหมคะว่ามีคนจำนวนมากมองข้าม คนจำนวนมากไม่ป้องกันความเสี่ยงในด้านสุขภาพ บางคนไม่ป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน เราจึงได้ยินข่าวของคนจำนวนไม่น้อยที่ตกอยู่ในสภาพแร้นแค้น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีหนี้สิน สิ้นเนื้อประดาตัว หรือบางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บปัญหาสุขภาพร่างกาย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในยามแก่เฒ่า ไม่มีเงินรักษาโรค กลายเป็นภาระของคนรอบข้างและเป็นภาระของสังคม ส่วนการบริหารความเสี่ยงในเรื่องสถานภาพและสังคมก็หมายถึงบริหารจัดการเพื่อป้องกันดูแลสถานะที่เราต้องการให้ดำรงอยู่ หรือพัฒนาไปตามความคาดหวังที่เราตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นความ ดูแลความเสี่ยงเรื่องสถานะทางสังคม สถานะทางเศรษฐกิจ เช่นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศ การยอมรับจากกลุ่มสังคมที่เราเชื่อมโยงได้ในระดับที่เราพึงพอใจ เพราะนอกจากความต้องการด้านร่างกายแล้ว ความต้องการทางจิตใจและการยอมรับทางสังคมก็เป็นอีกปัจจัยที่มีความสำคัญมากต่อการมีชีวิตอยู่ของคนเรา เมื่อเราเข้าใจความเสี่ยงทั้งสองด้านแล้ว เราก็จัดการมันไม่ต่างกับการจัดการความเสี่ยงทางธุรกิจ นั่นก็คือวิเคราะห์ว่าความเสี่ยงของเรื่องแต่ละเรื่องจะมีอะไรบ้าง มีสาเหตุมาจากอะไร เป็นสาเหตุที่ป้องกันได้ไหม หรือถ้าป้องกันไม่ได้ จะทำยังไง และถ้าป้องกันได้จะป้องกันยังไง ถ้าเกิดเสียหายขึ้นจากเหตุที่ควบคุมไม่ได้ ความเสียหายจะรุนแรงแค่ไหน บรรเทาให้ลดลงน้อยที่สุดได้ยังไงและเราจะฟื้นฟูความเสียหายให้ดีขึ้นด้วยวิธีไหนบ้าง และจะมีวิธีใดที่จะต้องไม่ให้เกิดการเผชิญกับความเสี่ยงนั้นอีกในอนาคต นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ ยกตัวอย่างเช่นความเสี่ยงในเรื่องสุขภาพร่างกาย เราก็ต้องวิเคราะห์ว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้ร่างกายเราไม่สมบูรณ์ ซึ่งมีทั้งปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้และปัจจัยที่ควบคุมได้ และปัจจัยที่เกิดจากความไม่แน่นอน อย่างปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็เช่นกรรมพันธุ์หรือความพิการแต่กำเนิดความเสื่อมโทรมตามวัย และปัจจัยที่ควบคุมได้ก็คือ วิธีการในการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างถูกสุขลักษณะ การนำตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยไม่นำพาตัวเองไปเสี่ยงในกิจกรรมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ส่วนปัจจัยที่เกิดจากความไม่แน่นอนก็เช่นอุบัติเหตุ หรือโรคระบาดเป็นต้น เมื่อเรารู้ว่าจะมีความเสี่ยงด้านไหน แล้วก็จะลดความเสี่ยงในแต่ละเรื่องได้ยังไงแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์และประเมินว่าหากเราต้องเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆหรือความเสี่ยงนั้นจะพังจะเสียหายขนาดไหน เพราะว่าระดับความเสียหายที่เราประเมินไว้นี่เองค่ะ จะทำให้เราพิจารณาต่อไปได้ว่าเราจะต้องวางแผนลงทุนมากน้อยแค่ไหนกับการรับมือความเสียหายที่จะเกิดขึ้น เช่น ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าประวัติคนในครอบครัวเรามีป่วยเป็นมะเร็งหลายคน นอกจากเราจะต้องป้องกันตัวเองด้วยการดูแลสุขภาพอย่างดีที่สุดแล้ว เราอาจจะต้องคิดไปถึงการเตรียมเงินค่ารักษาพยาบาล หรือค่าซื้อประกันสุขภาพเตรียมไว้ เพื่อจะได้ไม่ลำบากหากเราเกิดเป็นกรรมพันธุ์โรคนี้ขึ้นในอนาคต ซึ่งในขั้นตอนนี้หลายคนก็มองข้าม เห็นว่าเป็นเรื่องที่สูญเปล่าหรือสิ้นเปลือง ก็ไม่ได้เตรียมการรับมือไว้ เมื่อเกิดปัญหาก็เกิดเรื่องหนักใจในภายหลัง หรือถ้าเป็นเรื่องความเสี่ยงเงินเงินทองทองส่วนบุคคล ก็ต้องเริ่มจากการวางแนวคิดที่ถูกต้องในการพึ่งพาตัวเองเป็นลำดับแรก คือในอดีตสังคมไทยเราเคยเป็นสังคมเครือญาติที่พึ่งพาอาศัยกัน คนจำนวนไม่น้อยก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพึ่งตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงในการดำรงชีวิตอย่างจริงจัง แต่สังคมยุคใหม่ไม่ใช่สังคมของการพึ่งพาครอบครัวอีกต่อไปแล้ว เมื่อใครคนหนึ่งตกงานล้มป่วยหรือแก่ชรา ความหวังว่าจะมีครอบครัวหรือญาติพี่น้องให้พักพิง ย่อมมีโอกาสผิดหวังสูงไม่เหมือนแต่ก่อน ทางที่ดีจึงควรวางแผนป้องกันรับมือความเสี่ยงนั้นตั้งแต่ต้น เช่น การหาช่องทางทำเงินมากกว่าหนึ่งอาชีพเพื่อให้มีรายได้เสริม มีการออมเงินสม่ำเสมอ มีการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง มีสินทรัพย์สำรองไว้ในกรณีฉุกเฉิน เรื่อยไปจนถึงการทำประกันคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ ทำประกันทรัพย์สินที่อยู่อาศัย เหล่านี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหายได้หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ทำให้เราไม่ต้องตกอยู่ในสภาพที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้นั่นเองค่ะ หลายวิกฤตที่คนไทยและคนทั่วโลกต่างเผชิญมาไม่หยุดหย่อนในรอบหลายปีนี้ ต่างก็ให้บทเรียนสำคัญแก่ชีวิตผู้คนและเจ้าของธุรกิจทั้งหลายนะคะว่าในการรับมือกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ล้วนแต่ทำให้เราฉลาดขึ้น มีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ได้เก่งขึ้น ขอแค่มีสติ ไม่สูญเสียกำลังใจ ไม่ประมาทในชีวิต ด้วยความยอมรับและเข้าใจว่าความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญบนทุกเส้นทางความสำเร็จ และการบริหารความเสี่ยงได้อย่างรอบคอบ ก็จะทำให้เราผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างปลอดภัยและเข้มแข็งยิ่งขึ้น